การบำเพ็ญ ทุกกร กิริยานะคะ พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกกิริยานะคะ อยู่นานหกปีนะคะ จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเนี่ยนะคะ เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก แล้วก็จึงหันกลับมาปฏิบัติ ตามมัชฌิมาปฏิปทา จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกวนอูนะคะ เทพเจ้าแห่งความกตัญญูนะคะ นี่เข้ามาด้านในก็จะ เจอ พระประจำวันเกิดนะคะ ของแต่ละวันนะคะ มีบูชาพระประจำวันเกิดนะคะ นี่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ พระนางสิริมหา พระนาง สิริมหามายา พุทธมารดา ทรงประสูติอะไรเนี่ย การ พระราชกุมาร ณ ภายใต้ต้นรังในสวนลุมพินี อันนี้ก็จะมีประวัติเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็ทรงยกศร ของมหาพระ พระมหาบุรุษ ทรงแสดงศิลปศาสตร์ การทรง ยกธนู อันนี้เทวทูตสี่วันเสด็จประพาสอุทยาน นี่ มีประวัติกันหมดเลยนะคะ ขี่ม้า เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ อันนี้เจ้าชายสิทธัตถะทรงขี่ม้า เยอะเลย อันนี้พระปรินิพพาน นี่พระพุทธเจ้าประทานปัจฉิมโอภาทว่า อัปปมาเทนะ อัปปาเทถะ แปลว่าท่านทั้งหลายจงทำกิจของตนให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาทเถิดนะคะ เริ่มเข้าสู่แดนนรกนะคะ ไปกันเลย พระมาลัยเทวเถระปุสัตว์ อันนี้ก็อยู่ในนรกนะคะ ให้อ่าจดจำความทุกข์ทรมานของสัตว์นรก ให้มาบอกแก่ญาติ แล้วก็ทำให้อ่าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะคะ คนที่ตกนรกไปแล้วนะคะ พระพุทธเจ้าเขาก็เข้ามาโปรดมาให้ศีลให้พร กับคนที่ตกนรกนะคะ อันนี้แดนนรกนะคะ บุคคลใดใส่บาตรถวายไตรจีวรสร้างพระพุทธรูปนะคะ จะได้เกิดในศาสนาพระศรีอาอา อาริ อาริตบ่ ซึ่งในศาสนาพระศรีอาริตนั้น จะมีต้นกัลปพฤกษ์นะคะ นึกอะไรได้สมปรารถนานี่นะคะ อันนี้เขาก็จำลองเป็นต้นกัลปพฤกษ์ให้ให้ให้ชมกันนะคะ คิดถึงสิ่งใด นึกเดือนนึกดาว ขอเดือนขอดาวก็ได้หมดนะคะ นี่นะคะ คนที่ถวายผ้าไตรจีวร แล้วก็ทำความดีนะคะ สร้างพระพุทธรูป สร้างพระ เผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะเนาะ ก็จะได้ ได้ความดีความชอบนะคะ ขอยังก็สิได้อันนั้นนี่ ใต้ต้นกัลปพฤกษ์นะคะ
ทำไมต้องมีเดือฮักอันใหญ่ที่ทำแบบนี้ด้วย
มีสไปเดอร์แมน
ทำไมสไปเดอร์แมนเขาต้องทำนี้ด้วย
มีเดอะฮัก มีกัปตันอเมริกัน
แล้วแล้วมันก็ก็ทำแบบนี้
มีไอรอนแมน <laughs> อันนี้แดนสวรรค์นะคะ เข้ามาถึงแดนสวรรค์แล้วนะคะ ก็จะมีประวัติ ประวัติ มีประวัติให้ชมกันเลย
ไม่รู้ ถ้าจะเป็นเกิดงูอ่ะ อ้า เสือนางนาคอ่ะ เสือนางนาค ก็ ขี่นาง
ไงผู้ที่เกิดปี
ก็ขี่
มะเสง อันนี้ผู้ที่เกิดปีต่างๆนะคะ
ก็ขี่ลิง ก็ครับยักษ์แดงแดง่
ปีตางๆ
นั้นก็ดูไปแล้วไงเบนอ่ะ ก็ทำต้นไม้เอาไว้
ป๊าดอากาศร้อนคัก <laughs> น้ำขึ้นให้รีบตัก อันนี้แดนสวรรค์นะคะ นี่ก็จะมีคำคม คำพังเพยนะคะ ถอนรากถอนโคนนะคะ ทำลายสิ้น เชื่อเชื้อสาย ทำลายจนหมดสิ้นไม่ให้เหลือเอ่อหมองนะคะ นี่ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดก็ไม่มิดนะคะ เห็นไหมคะ การทำความผิดอะไรไว้นะคะ ย่อมปิดบังกันไว้ไม่ได้นะคะ มือไม่พาย เอาเท้าลาน้ำนะคะ ไม่ช่วยยังขัดขวางหรือถ่วงคนที่ทำความดีนะคะ นี่ ตีงูให้กากิน ก็สิเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะเป็นคำพังเพยนะคะ ที่เอาไว้วัดรอยเท้าเห็นไหมคะ
สอนนะคะ
วัดรอยเท้า เป็นเด็กที่พยายามทำตัวให้เสมอเท่ากับผู้ใหญ่ คนวัดรอยเท้าค่ะ เป็นเด็ก เป็นเด็ก แต่ก็อยากทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ แล้วก็เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าเห็นไหมคะ เอามือเขียนแต่ว่าเอาเท้า เอาเท้ามาลบนะคะ ก็ไม่ดีนะคะ อะไรเนี่ย จับปูใส่กระด้ง เห็นไหม ซุกซนอยู่นิ่ง อยู่ไม่นิ่ง ก็คือการจับปูใส่กระด้งนะคะ เปรียบเทียบกับเด็กหน่อย ที่ดื้อ ที่เป็นยังไงบ้างคะ แดนนรก แดนสวรรค์นะคะ พาไปเที่ยวชมกันแล้วนะคะ วันนี้ก็น้ามนต์ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมนะคะ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าวิดีโอหน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ยังไงฝากกดกระดิ่งกิ้งๆไว้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหน้ามนต์ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ